สวัสดีครับเด็กๆกลับมาเชื่อกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูปลานะครับในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาว่าวยเรื่องของดาวเคราะห์บริบาลของดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับเริ่มจากใกล้ที่สุดไปจนถึงไกลที่สุดนะครับแต่ในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับดาวเคราะห์แค่สองดวงก่อนนะครับก็คือดาวพุธและก็ดาวศุกร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูปลานะครับจะให้เด็กๆ ชมคลิปเกี่ยวกับเรื่องดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับแล้วเราจะไปช่วยกันสรุปเนื้อหากันนะครับว่าดาวพุธและดาวศุกร์เป็นอย่างไรกันนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันก่อนเลยครับไปกันได้เลยครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดาวเคราะ ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์กันนะคะน้องๆอ,อยากรู้หรือยังคะว่าเราจะเรียนเรื่องดาวอะไรถ้าอยากรู้เรามีภาพมาให้น้องๆดูและช่วยกันตอบคำถามด้วยค่ะภาพนี้คือภาพระบบสุริยะของเรานะคะโดยมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์บริวารทั้งหมด8ดดวงดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดก็คือดาวหมายเลขหนึ่ง และดวงที่ใกล้ดวงอาทิตย์ถัดมาก็คือหมายเลขสองและสามสี่ห้าไปเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะน้องๆเตรียมพร้อมที่จะไปตอบคำถามกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคำถามกันเลยค่ะดาวเคราะห์หมายเลขหนึ่งคือดาวอะไรน้องๆลากดาวเคราะห์หนึ่งดวงที่อยู่ด้านล่างที่คิดว่าเป็นดาวเคราะห์หมายเลขหนึ่ง นำไปวางยังตำแหน่งได้เลยค่ะต่อไปน้องๆไปฟังคำถามที่สองกันเลยดาวเคราะห์หมายเลขสองคือดาวอะไรเมื่อน้องๆตอบคำถามไปทั้งสองข้อแล้วคลิกปุ่มเฉลยคำตอบได้เลยค่ะหลังจากที่น้องๆตอบคำถามไปทั้งสองข้อแล้ว คงรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดาวเคราะห์บริวารดวงอาทิตย์ดวงไหนบ้างวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดาวพุธกับดาวศุกร์นั่นเองคะ่ะวันนี้เจมส์จะพาน,น้องๆขึ้นยานอวกาศไปสำรวจดาวทั้งสองดวงนะคะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมและยานอวกาศของผมพร้อมแล้วที่จะพาเพื่อนๆไปสำรวจดาวเคราะห์แล้วเพื่อนๆแล้วครับ พร้อมกันหรือยงังถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยครับเพื่อนเพื่อนได้เข้ามาในยานอาวกาศของผมแล้วนะครับเอาละ่ะเราพร้อมจะออกเดินทางกันแล้วนับไยห,หลังการขึ้นสู่อวกาศห้าสี่สามสองหนึ่ง ขณะนี้เราได้มาถึงอวกาศแล้วดาวที่จะไปสำรวจในวันนี้คือดาวพุธและดาวศุกร์กรุณาเลือกดวงดาวที่ต้องการสำรวจเป็นดวงแรกเราไปสำรวจดาวพุธกันก่อนเลย การูนาเลือกหัวข้อที่ต้องการทราบเกี่ยวกับดาวพุธว่าอยากจะรู้เรื่องไหนก่อนเป็นอันดับแรก 1. ลักษณะทางกายภาพ2วงโคจร 3. ดวงจันทร์บริวาร4จุดเด่นของดาวพุธลักษณะทางกายภาพของดาวพุธดาวพุธเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองหรือเรียกว่าดาวเคราะห์นั่นเองค่ะ ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดและมีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะบ,บริวารทั้งหมดเนื่องจากดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากทําให้ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูงถึง437องศาเซลเซียสและด้านที่ไม่โดนแสงอาทิตย์มีอุณหภูมิต่ําม,มากถึง -170 องศาเซลเซียสดาวพุธเป็นดาวที่มีสีเทา พื้นผิวดาวพุธมีลักษณะคล้ายกับดวงจันทร์เพราะส่วนใหญ่พื้นผิวของดาวพุธจะเป็นหลุมบ่อมีฝุ่นและหินไม่มีน้ำไม่มีอากาศมีเพียงแกส๊สฮีเลียมเล็กน้อยวงโครจรของดาวพุธดาวพุธอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ60ล้านกิโลเมตรและโครจรรอบดวงอาทิตย์เร็วที่สุดหนึ่งรอบ ใช้เวลาเพียง87.9วันหมุนรอบตัวเองในทิศทางเดียวกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์คือจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกหนึ่งรอบใช้เวลา58.6วันโดยเวลาหนึ่งปีบนดาวพุธสั้นกว่าเวลาหนึ่งปีบนโลกดวงจันทร์บริวารของดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กจึงไม่มีแรงดึงดูดมากพอที่จะมีดวงจันทร์บริวารเป็นของตัวเองจุดเด่นของดาวพุธเราสามารถมองเห็นดาวพุธได้ด้วยตาเปล่าได้สังเวลาได้แก่เวลาค่าหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดินไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งทางทิศตะวันตก เวลารุ่งเช้าหลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งทางทิศตะวันออกเพื่อนเพื่อนไปสำรวจดาวพุธมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับสนุกันกหรือเปล่าต่อไปเราจะต้องขับยานอาวกาศไปสำรวจดาวศุกร์กันไปกันเลย <c oughs> ยานของเราได้มาถึงดาวศุกร์แล้วไม่สามารถขับยานเข้าไปใกล้กว่านี้ได้เดองจากจะทำให้เกิดอันตราย เป็นเพื่อนครับยานของผมเข้าใกล้ดาวสุกไม่ได้เนื่องจากอุณหภูมิของดาวสุกร้อนมากเนื่องจากมีกา๊าซที่ก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจกเพื่อนๆสามารถดูและศึกษาลักษณะของดาวสุกได้จากมอนิเตอร์ของยานได้หนะครับนงน้อง กรุณาเลือกหัวข้อที่ต้องการทราบเกี่ยวกับดาวศุกร์ว่าอยากจะรู้เรื่องไหนก่อนเป็นอันดับแรก 1. ลักษณะทางกายภาพ 2. วงโคโจร 3. ดวงจันทร์บริวาร 4. จุดเด่นของดาวศุกร์ลักษณะทางกายภาพของดาวศุกร์ดาวศุก เป็นดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์มีลักษณะดาวเป็นสีเหลืองอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สองอยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดและมีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเรามากจนได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดกับโลกประเทศอเมริกาได้ส่งยานอาวากาศแม็กเจอรลันไปสำรวจดาวสุกทำให้พบว่าพื้นผิวของดาวสุกปกคลุมไปด้วยหินลาวาที่แข็งตัว ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟบนดาวสุขพื้นผิวของดาวสุขมีอุณหภูมิสูง,สงถึง477องศาเซลเซียสมีบรรยากาศที่หนาทึบมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนมากและไนโตรเจนไอน้ำซัลเฟอร์ไดออกไซด์อากอนคาร์บอนมอนอกไซด์และนีออนา dioxide, gon, oxide, การโคโจรของดาวสุข ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองในทิศต,ตรงข้ามกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆคือทิศต,ตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนจากทิศต,ตะวันออกไปยังทิศต,ตะวันตกหนึ่งรอบใช้เวลา243วันและหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา224.7วันโดยดาวศุกร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 1นึร้อิบล้านกิโลเมตรดวงจันทร์บริวารดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์บริวารเนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กจึงมีแรงดึงดูดไม่เพียงพอที่จะมีดวงจันทร์บริวารมาโคจรอ,อยู่ร,บรอบๆได้ ดวงจันทร์บริวารดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์บริวารเนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กจึงมีแรงดึงดูดไม่เพียงพอที่จะมีดวงจันทร์บริวารมาโคโจรอยู่ร,บรอบๆได้จุดเด่นของดาวศุกร์บรรยากาศของดาวศุกร์สะท้อนแสงคล้ายกระจกสะท้อนแสงทำให้ดาวศุกร มีความสว่างบนท้องฟ้าเป็นอันดับที่สรองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เราจึงสามารถมองเห็นดาวศุกร์ได้ด้วยตาเปล่าได้สองเวลาดังนี้เวลาหัวค่าทางทิศตะวันตกจะเรียกว่าดาวประจำเมืองเวลารุ่งเช้าทางทิศตะวันออกจะเรียกว่าดาวรุ่งหรือดาวประกรายพลึก น้องๆคะวันนี้เราได้ไปสำรวจดาวเคราะห์ทังสองดวงเลยทีเดียวน้องๆพอจะรู้ไหมคะว่าดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรดาวพุธเป็นดาวเคราะห์สีเทาที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดห่างจากดวงอาทิตย์60ล้านกิโลเมตรมีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ดาวพุธ มีลักษณะคล้ายดวงจันทร์ของเราคือสภาพพื้นผิวของดาวพุธไม่มีอากาศไม่มีน้ำมีแก๊สฮีเลียมเล็กน้อยมีเพียงหลุมบ่อฝุ่นและหินมีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ในเวลากลางวันจะมีอุณหภูมิสูงถึง437องศาเซลเซียสและในเวลากลางคืนจะมีอุณหภูมิต่ำมากถึงลบ 170องศาเซลเซียสโคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบใช้เวลา87.9วันและหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา58.6วันดาวสุกเป็นดาวเคราะห์สีเหลืองที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สองจากดาวพุธอยู่ใกล้โลกมากที่สุดและมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมาก จนได้ชื่อว่าฝาแฝดของโลกพื้นผิวของดาวศุกร์ปกคลุมไปด้วยหินลาวาที่แข็งตัวซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟบนดาวศุกร์พื้นผิวของดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงถึง477องศาเซลเซียสมีบรรยากาศที่หนาทึบมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนมากดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองทิศตามเข็มนาฬิกา 1รอบใช้เวลา243วันและหมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบใช้เวลา224.7วันโดยดาวศุกร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ110ล้านกิโลเมตรน้องๆคะสำหรับวันนี้น้องๆก็ได้รู้จักกับดาวพุธและดาวศุกร์กันไปแล้วและในคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องดาวเคราะดวงไหนต่อน,นั้น ไว้รอเจอกันข้าบหน้านะคะวันนี้ต้องไปแล้วสวัสดีค่ะเป็นไงกันบ้างครับเด็กๆจบลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับความรู้เรื่องดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับเดี๋ยวคุณผู้ปลานะครับจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับว่าดาวพุธและดาวศุกร์นะครับเขามีข้อมูลเฉพาะมีอะไรบ้างนะครับถ้าเด็กๆมีปากกาสมุดนะครับให้จดไว้นะครับ มาเริ่มกันที่ดาวพุธเลยนะครับดาวพุธนะครับมีภาษาอังกฤษว่า m e r ร์คิวรีนะครับเมอร์คินะครับเด็กๆจำให้ดีนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กและอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับถัดมานะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่4,879กิโลเมตรนะครับ4,879กิโลเมตรนะครับมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยนะครับคือ57.91 ล้านกิโลเมตรนะครับโดยเฉลี่ยนะครับโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลานะครับหนึ่งรอบเขาจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ87.97วันนะครับหมุนรอบตัวเองนะครับในหนึ่งรอบใช้เวลาอยู่ประมาณ58.65วันนะครับมีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ลบ180องศานะครับถึงนะครับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับตรงนี้คุณปูปาพิมพ์ผิดขอโทษทีแต่คุณรูปาแก้ไขให้ในเอกสารนะครับตรงนี้จะเป็นสี่ร้อยสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับก็คือร้อนมากเลยครับไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารน,นั่นเองด้วยขนาดของดาวพุธเป็นดาวที่มีดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กนะครับก็เลยไม่สามารถสร้างแรงดึงดูดที่จะมีดาวเคราะห์มาเกาะกุมเป็นดวงจันทร์บริวารได้นั่นเองนะครับหรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับของดาวดาวพุธเนี่ยเราจะเรียกว่า ตาไฟแช่แข็งนะครับสีของดาวพุธเนี่ยจะออกสีเทาๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลจฉเพาะของดาวพุธนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราไปดูข้อมูลจฉเพาะของดาวศุกร์กันครับดาวศุกร์นะครับมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่าวีนัสนั่นเองนะครับดาวศุกร์นะครับก็จะมีข้อมูลจฉเพาะเป็นเป็นดาวที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สองนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์นะครับเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดจุดสองหนึ่งล้านกิโลเมตรนะครับหนึ่งร้อยแปดจุดสองหนึ่งล้านกิโลเมตรนั่นเองนะครับโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบนะครับใช้เวลาสองร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์วันนั่นเองนะครับหมุนรอบตัวเองนะครับหนึ่งรอบนะใช้เวลาอยู่ที่ 243วันนะครับ243วันนั่นเองนะครับมีอุณหภูมิเฉลี่ยพื้นผิวนะครับอยู่ที่ประมาณ470องศาเซลเซียสนะครับถือว่าเป็นดาวที่ร้อนที่สุดในในดาวบริวารของดวงอาทิตย์เลยนะครับไม่มีดวงจันทร์บริวารน,นะครับไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารเช่นเช่นเดียวกับดาวดาวพุธนะครับเพราะว่าด้วยขนาดที่มีขนาดเล็กนะครับผมแล้วเขามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือฝาแฝดของโลกด้วย ด้วยที่ความที่เขามีขนาดที่ใกล้เคียงกับโลกนั่นเองนะครับเราสามารถมองเห็นดาวสุกร์ด้วยตาเปล่านะครับในช่วงตอนเช้านะครับในช่วงตอนเช้ามืดนะครับเราจะเรียกเขาว่าดาวประกายพึกนะครับส่วนถ้าเรามองเห็นในช่วงหัวค่ํานะครับก็เราจะเรียกว่าดาวประจําเมืองนะครับสีของเขานะครับก็จะเป็นสีออกสีเหลืองๆนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนจบลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับบริวารของดวงอาทิตย์อันดับที่หนึ่งและที่สองที่คุณครูปานํามาให้เด็กๆได้ฟังวันนี้นะครับได้ได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับคุณครูปาหวังว่าเด็กๆนะครับคงจะมีความรู้และก็ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะครับในการเรียนนะครับในช่วงสภาวะโควิดอย่างนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยก็ลายส่วนตัวมาหาคุณปูปลาได้นะครับส่วนวันนี้นะครับคุณปูปลาขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับส่วนในคาบหน้าเราจะไปพบกับดาวอะไรนะครับคอยติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้คุณปูปลาไปก่อนครับบ๊ายบาย